โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับ รุ่นอ่าเป็นยี่ห้อ Jimmy นะครับ รุ่น jv35 นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นตัวก่อนที่จะมาเป็นตัวเจ้า bx7pro นะครับ แต่ว่าตัวตัวนี้จะเป็นตัวตัวตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันและฟีเจอร์เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ มันจะแค่ไม่เหมือนจะไม่มีอัลตราโซนิกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่านอกนั้นนะครับ พวก แรงดูดนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวแปรงเนี่ยจะมีสองระบบนะครับ จะมีทั้งแปรงปัดแล้วก็เป็นตัวยางไว้ตีฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมีความร้อนนะครับ แล้วก็มีแสง ยู วี นะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมี ในกล่องนะครับ มันก็จะมีตัวนี้เนาะ ตัว ตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวถังเก็บฝุ่นนะครับ ซึ่งสามารถถอดได้ง่ายๆ โดยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ วิธีเปิดก็แค่หมุนออกนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีตัวนี้เนาะ อันนี้ผมใช้มาสักค่อนข้างนานแล้ว นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยจะในกล่องอาจจะมีอะไหล่มาให้สองชิ้นนะครับ ไว้สำรองนะครับ แล้วก็จะเป็นถังเก็บฝุ่นนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับให้ฝุ่นมันดูดกับดูดเข้ามาเก็บในนี้นะครับ วิธีเปิดมันก็แค่ยกขึ้นมาเลยนะครับ เท่านี้เลยง่ายๆนะครับ วิธีเก็บกลับเข้าไปก็ใส่กลับนะครับ ใส่กลับตามลำดับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฝาเนี่ยมันจะมีเอ่อมีจุดอยู่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีจุดอยู่ นะ แล้วก็ตรงฝาตรงกล่องเนี่ยก็จะมีล็อกนะครับ ให้เราเอาจุดเนี่ย ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับ ก็บิดเพื่อล็อกนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็เวลาเก็บกลับลงไปก็แค่ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็กดลงไปดังแกร็บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีมาให้ในกล่องด้วยก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นแปรงปัดทำความสะอาดนะครับ พร้อมกับมีตัว ใบมีดเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับ ตัดพวกเส้นผมที่มันติดมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนตะขอครับ เอาไว้เกี่ยว น่าจะเป็นเกี่ยวเส้นผมเหมือนกันนะครับ ก็ ในการใช้งานเนี่ยก็แค่ตรงนี้นะครับ สมมติเรามีเอ่อมีผมติดอยู่ในในนี้เนาะ เราก็เอาตัวเนี้ยครับแหย่ลงไป แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา อ่า มันก็ตัดผมออกแล้วนะครับ แล้วก็จะสามารถหยิบเอาไปทิ้งได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ที่ตัวมันนะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่แค่สองปุ่มนะครับ โดยปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดนะครับ ก็เปิดครั้งหนึ่งเพื่อเปิด กดแล้วกดอีกครั้งเพื่อปิดนะครับ ส่วนปุ่มโหมดเนี่ย มันจะมีบอกตรงนี้นะครับ ก็คือจะมี ยู วี นะครับ มี มีแท็บนะครับ แล้วก็มีเอ่อเอ่อไอ เอ่อไอ vacuum นะครับ ก็เราสามารถ เลือกเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ โดยการกดปุ่มโหมดเนี่ยวนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ตรงสายนะครับอ๋อรุ่นนี้จะเป็นสายติดกันเนาะจะเป็นสายถอดไม่ได้ จะไม่ได้เหมือนรุ่นเอ่อ bx7pro นะครับ ซึ่งตัวนั้นสายจะถอดได้ แต่ตัวนี้สายถอดไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวหัวปลั๊กที่ให้มานะครับ จะเป็นหัวกลมแบบสองขานะครับ แล้วก็ที่สายเนี่ยก็จะมีตัวสายรัดให้นะครับ เอาไว้เก็บนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูดให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะลองดูดให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงแบบ ดูเรียบๆนะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ อ่า โอเค เสียบปลั๊กแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเนาะ ก็แค่ง่ายๆครับ อย่างที่บอก กดหนึ่งครั้งก็เปิด แล้วมันก็จะมี เอ่อ ไฟบอกนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดโหมด มันก็จะหายไปทีละดวงนะครับ อ่า โอเค นะครับ แต่ว่าผมตอนดูดผมก็จะดูดแบบอย่างนี้แหละนะ ดูดใช้เต็มไปเลยนะครับ วิธีใช้งานก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็แค่ วางลงไปนะครับ แล้วก็กดลากมันไปนะครับ ลากไปนะครับ โอเค ตอนนี้จะเริ่มสังเกตแล้วว่าเริ่มมีฝุ่นด้านในนะครับ เดี๋ยวผมทำ นะเริ่มมีฝุ่นด้านในแล้วนะ แล้วก็ตอนที่ แล้วก็ตอนที่เราเห็นเรื่อยๆนะครับ มันจะมี ยู วี อยู่ข้างล่างนะครับ ตัว ยู วี เนี่ยจะตัดนำมาทำงานอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรายกขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวดูดเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยว อ่า เราไปดูกันนะว่าได้อะไรบ้าง โอเคครับ ก็จากที่ดูดมาเมื่อกี้นะ ดูดมาแป๊บเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับว่า ได้อะไรมาบ้าง อันนี้ผมดูดไปแค่ยังไม่ถึงครึ่งเตียงเลยนะ อืม โอเค จะสังเกตว่าเนี่ยนะครับ ได้เศษผมแล้วก็เศษ เอ่อ เศษฝุ่นมาด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันไม่มีเนาะ ตอนนี้ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ อันนี้จริงผมก็ดูดอยู่เรื่อยๆนะ ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ยัง ก็มันมีเรื่อยๆครับ ซึ่งไอ้ผงพวกเนี้ยมันไม่ใช่ไรฝุ่นนะ แต่ว่าผงพวกเนี้ยมันจะเป็น เอ่อ มูลของไรฝุ่นนะครับ ที่ ที่ตัวมันนะแบบกินเศษ พวกเศษผิวหนังของ ของเราของ ของคนนะครับ แล้วมันก็ถ่ายทิ้งเอาไว้ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะทำให้เราแพ้นะครับ โอเคครับ ก็ ถ้าดูแล้วนะครับ เอ่อจะบอกว่าจริงๆอ่ะระหว่างตัวนี้กับ bx7pro เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรื่องงบไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ไปตัว bx7pro ก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อแบบ เพื่อมาใช้งานแค่นี้จริงๆเลยนะครับ ก็คือแบบ เพื่อเอามาดูดดูดตัวสิ่งสกปรกบนเตียงเนี่ย ผมแนะนำว่าใช้แค่ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่ากันประมาณเท่าตัวเลยนะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ